ถ้าทานภู่หลานแล้วเนี่ยสามารถทานยาหรือว่าอาหารเสริมที่ทานอยู่แล้วได้ไหมยุ้ยจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะคะคนที่ทานคือคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นหลักแล้วอีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อยากจะทานภู่หลานเพื่อ ขับของเสียหรือถ่ายสารพิษปรับระบบร่างกายเฉยๆนะคะ ถ้าในกรณีคนที่แบบ ไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่าอาจจะกินอาหารเสริมอยู่แล้วอย่างเช่น ตัวผิวขาวนะคะกลูต้า คอลลาเจนหรือกินหลอดยาลดน้ำหนักอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะไม่ได้เป็นอะไรเลยหมายถึงว่าไม่ได้มีอาการปวดประจำเดือนไม่ได้มีอาการปวดหัวไม่ได้มีอาการภูมิแพ้หรือไม่ได้เป็นอะไร ก็สามารถทานภู่หลานควบคู่กับ อาหารเสริมของคุณได้ปกตินะคะแต่ในกรณีที่ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเช่น มีอาการปวดหัวไมเกรนมีอาการความดันเบาหวานเป็นโรคต่างๆนะคะเป็นซีสต์ปวดประจำเดือนหรือว่าคนที่แบบอยากจะมีลูกอย่างเงี้ย แต่กำลังกินอาหารเสริมตัวอื่นอยู่เช่นพวกวิตามินซีคอลลาเจนหรือยาลดน้ำหนักต่างๆเนี่ย ถ้าในเกรดของอาหารเสริมยุ้ยขอให้คุณหยุดทานก่อนนะคะ เราต้องไปเคลียร์ของเสียก่อนแล้วก็ปรับระบบร่างกายใหม่หมดถ้าสมมติเรามีปัญหาสุขภาพเงี้ยแต่เรายังกินอาหารเสริมตัวอื่นปนเงี้ยมันจะไม่เห็นผลนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของปวดประจำเดือนเงี้ย แต่ไปกินโปรตีนไปกินคอลลาเจนเงี้ยซึ่งโปรตีนกับคอลลาเจนอ่ะ มันฤทธิ์ยาร้อนไงมันเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆเนี่ย ภายในมดลูกอ่ะถ้ากินของพวกนี้เข้าไปมันจะร้อนถ้าทานเข้ามาแล้วมันมีผลทำให้สมดุลของร่างกายเราเปลี่ยนไปนะคะอย่างเช่น ยาลดน้ำหนักอย่างเงี้ยมันจะไปเพิ่มการเผาผลาญหรือว่าเพิ่มความร้อนให้กับภายในตัวของเราเงี้ย สมมุติคนที่ปวดประจำเดือนนะคะแล้วก็เป็นไมเกรนเป็นภูมิแพ้เนี่ยการทานสมุนไพรหรืออาหารเสริมที่มีฤทธิ์ยาแบบทางร้อนหรือเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายเนี่ย มันจะไปเพิ่มนะคะไฟในตัวของเราอะทำให้ร้อนขึ้น พอตัวเราร้อนขึ้นผลก็คือว่า ลมภายในตัวมันจะดันขึ้นมานะคะอาการของไมเกรนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะภูมิแพ้ก็จะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยหรือมีอาการปวดประจำเดือนมากขึ้นนะคะ หรือบางคนแบบไปซื้อพวกอาหารเสริมต่างๆเช่น ยาโฟลิกยาวิตามิน B รวมวิตามิน C อย่างเงี้ยเพื่อจะมาทานให้แบบ เตรียมพร้อมให้มีลูกอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่มีลูกยากนะคะถ้ากินอาหารเสริมเยอะเกินไปเนี่ยมดลูกมันจะร้อนนะคะอย่างวิตามินรวมต่างๆเนี่ยคือมันเป็นยาร้อนยิ่งอัดเข้าไปอัดเข้าไปก็ทำให้มดลูกเนี่ยมันไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อนหรือ การผสมของไข่เนี่ยฉะนั้นแล้วถ้าทานภู่หลานทานอาหารเสริมได้ไหม ต้อง ดูก่อนนะคะว่า เป็นในลักษณะไหนถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ย สักอย่างเลยนะคะอยากจะกินแบบให้ผิวใสดูแลสุขภาพเฉยๆเนี่ยก็กินได้หมดเลยนะคะ ก็กินร่วมกับอาหารเสริมที่มีอยู่ได้นะคะแต่อาจจะคนละเวลาแต่ในกรณีที่คุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นพวกภูมิแพ้ไซนัสไมเกรนปอดหอบหืดปวดซีดปวดประจำเดือนถ่ายยากอะไรพวกนี้เป็นความดันเบาหวานทุกอย่างถ้ามีปัญหาภายในของตัวของคุณแล้วคุณอยากหายเนี่ยแนะนำให้หยุดอาหารเสริมทุกอย่างก่อนเพราะว่าเราต้องปรับในระบบร่างกายของเราให้เกิดความสมดุลก่อนแล้วถ่ายพิษออกก่อนนะคะถ้าวันไหนที่คุณหายทุกอย่างแล้วคุณกลับไปกินอาหารเสริมคุณได้ไม่มีปัญหา ส่วนยาที่เป็นยารักษาโรคของตัวเองเนี่ย สามารถทานควบคู่กับภู่หลานได้นะคะแต่ว่าให้ห่างกันประมาณ2ชั่วโมงนะคะ 1-2 ชั่วโมงหรือคนละเวลาเลยอย่างเช่น กินยาเบาหวานตอนเช้าอย่างเงี้ยเอาภู่หลานไปกินตอนกลางวันหรือตอนเย็นหรือก่อนนอนแล้วแต่สะดวกนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามียาเบาหวานความดันตอนเย็นก็เอาภู่หลานมากินตอนเช้าเงี้ยถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆขอให้ห่างสักประมาณ2ชั่วโมงนะคะเพราะว่า ฤทธิ์ยาทางเคมีเนี่ย มันที่จะค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปกินสมุนไพรเสริมเข้าไปอีกเนี่ย มันจะเสริมเข้าไปอีกหรือบางทีมันอาจจะมีผลเสียนะคะอย่างเช่นคนที่แบบความดันสูงอย่างเงี้ยแล้วไปกินภู่หลานก็ความดันลงอยู่แล้วแล้วไปอัดยาความดันเคมีอีกแล้วมันจะลงเกินไปมันจะเยอะเกินนะคะมันต้องค่อยๆลงแล้วก็ปรับสมดุลถ้ามันดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวหมอเขาจะลดยาให้เองนะคะอย่างเบาหวานอีกเนี่ย ถ้าอย่างคนที่แบบกินภู่หลานอยู่แล้วเป็นเบาหวาน ให้กินคนละเวลานะคะอย่างเช่นกินตอนเช้ากินยาเบาหวานตอนเช้าชาไปกินตอนเย็นอย่างเงี้ยนะคะคนละเวลาหรือถ้า สมมุติว่าคุณฉีดด้วยฉีดยาอินซูลินด้วยเงี้ย ต้องดูสังเกตดูนะคะว่า ถ้ากินภู่หลานแล้วน้ำตาลมันลงแล้ว ให้ลดการฉีดอินซูลินลงนะคะหรือไม่ต้องฉีดก็ได้อาจจะกินแค่ยาไปอย่างเงี้ยเราต้องดูว่าเรากินแล้วมันเห็นผลแล้วอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องฉีดบางคนนี่คือแบบว่า ทั้งฉีดทั้งกินยาประจำแล้วก็กินภู่หลานอย่างเงี้ยคือน้ำตาลมัน drop ลงหรือว่าลงเร็วเกินไปอย่างเงี้ยอาการคือมันจะอ่อนเพลียมันจะวูบได้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะเพราะว่า ยาคุณฉีดคุณกินอยู่แล้วมันก็ลงอยู่แล้วแต่กินภู่หลานเพิ่มเข้าไปมันก็จะลงแบบธรรมชาติแต่ถ้าสมมุติมันลงแบบธรรมชาติแล้วคุณไปอัดพวกอินซูลินเข้าไปอีก มันจะลงเกินไปแล้วจะเกิดอาการวูบได้นะคะต้องระวังเรื่องนี้ต้องดู ใครมีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานต้องดูเคสนี้เป็นพิเศษนะคะ ถ้าลงแล้วอย่าไปฉีดอัดเข้าไปอีกนะคะมันอันตรายนะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าแล้วกินภู่หลานไป ขนาดไหนถึงจะไปกลับไปกินอาหารเสริมของตัวเองได้ ต้องดูก่อนว่าถ้าคุณหายทุกอย่างคุณไม่ได้มีอาการมีโรคอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยหายแบบ 100% เนี่ยก็กลับไปกินได้แต่ต้องดูว่าอาหารเสริมที่คุณกินอ่ะมันเป็นฤทธิ์ยาไหนบางคนเป็นไมเกรนนะคะสมมุตินะคะเป็นไมเกรนกินภู่หลานแล้วปรับสมดุลทุกอย่างหายแล้วแต่ไปกินสารสกัดจากโปรตีน ไปกินวิตามินซีอย่างเงี้ยมันเป็นยาร้อนเพิ่มเข้ามาอีกแล้วไมเกรนมันกลับขึ้นมามันก็ไม่ได้นะคะต้องดูว่าเราไปกินอะไรแบบไหนนะคะต้องกินให้ถูกกับตัวของเราด้วยนะคะทางที่ดีนะคะทางที่ดียุ้ยแนะนำเลยว่าการกินอาหารเสริมเนี่ยควรจะเสริม สัก3เดือนพอแล้วจากนั้นก็หยุดไปสัก3เดือนแล้วค่อยกินต่ออย่างเงี้ยคือเรากินได้แต่การที่กินอาหารเสริมเยอะๆเยอะๆมันเหมือนกับว่าเราไปอัดโดสในปริมาณที่สูงอ่ะอัดวิตามินอัดอะไรสูงเกินไปมันเกินพอดีมันเกินความจำเป็นมันกลายเป็นว่า ระบบร่างกายเราเสียสมดุลความร้อนมันเกิดขึ้น อย่างที่ยุ้ยเคยเจอนะบางเคสกินบางคนน่ะกินอาหารเสริม ที่เขาการันตีว่าไม่มีผลตกค้างต่อตับต่อไตไม่มีผลข้างเคียงไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่การสกัดยานะคะการสกัดสมุนไพรอะไรก็ตามที่โดสในปริมาณที่เข้มข้นสูงมากถึงแม้ว่าจะทดลองหรือทดสอบมาแล้วว่าไม่ได้มีสารพิษตกค้างต่อตับต่อไตแต่ในระยะยาวเนี่ยอย่างน้อยถ้าคุณกิน 3-6 เดือนอย่าง6เดือนเนี่ย มันจะมีผลคือระบบร่างกายมันจะกลายเป็นร้อนนะคะร่างกายเรามันจะเสียสมดุลเพราะว่าเรารับยาเยอะเกินไปเราไม่ได้ถ่ายออกหรือสารสกัดเนี่ยมันสะสมเยอะเกินไป ก็เลยมีผลทำให้ คนคนนั้นดื้อยาหมายถึงว่าดื้อกับอาหารเสริมที่กินคือมันจะไม่เห็นผลแทนที่มันจะปรับสมดุลแล้วมันจะกลายเป็นร้อนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะต้องดูด้วย ถ้าในมุมมองของยุ้ยนะคะในปัจจุบันที่ยุ้ยกินภู่หลานแล้วหายเนี่ย ยุ้ยกินติดต่อกัน6เดือนนะคะ6เดือนแล้วดีขึ้นแล้วปัจจุบันเนี้ยก็กินมา3ปีกว่าแต่ไม่ได้ทานทุกวันอาจจะกิน 2-3 วันทีนึงอาทิตย์นึง 2-3 ครั้งเพราะว่าเราหายแล้วนะคะทุกวันนี้ยุ้ยไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรเลยนะคะเพราะ ยุ้ยมองว่าการกินอาหารเสริมเยอะๆมันเกินพอดีเกินจำเป็น แล้วเราไม่สามารถไม่รู้ว่ามันจะไปตกค้างหรือมันจะไปมีผลอะไรต่อตัวเราหรือเปล่าเนี่ย เราก็ใช้วิธีการกินภู่หลานเพื่อถ่ายพิษแต่การจะกินอาหารเพิ่มเข้าไปเนี่ยเราใช้จากอาหารแบบ ผักผลไม้จากอาหารในชีวิตประจำวันแบบสดๆดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครจะเสริมก็ไม่ว่านะคะจะเสริมพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าทานเยอะเกินไปนะคะ